สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำชูครีมชานมไต้หวันกันครับสำหรับส่วนผสมของชูครีมครับก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมีนี่เลยครับบอนกาแฟชานมไต้หวัน ชานมปรุงสำเร็จที่เพียงแค่เราเติมน้ำร้อน หรือจะเพิ่มน้ำแข็งหรือนมสดลงไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชานมสไตล์ไต้หวันแท้ๆที่รสชาติเข้มข้นหอมมันลงตัวเลยครับ และในเซ็ตเขาก็จะมีเป็น brown sugar syrup ครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับชงชานมไข่มุกได้เลยนะครับ แล้วก็มีเป็น ผงครีมชีสด้วยครับ สามารถนำมาตกแต่งเพิ่มความอร่อยให้กับชานมของเราได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เนยครับ ใช้เป็นเนยสดรสจืดนะครับ ใส่ลงไปในชามผสมกันเลย แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ยีให้ เนยกับ น้ำตาลทรายเข้ากันดีนะครับ นี่ใครจะใช้เป็นเครื่องตีก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีเครื่องตีก็จะใช้เป็นส้อมนี้ก็ได้ครับนะครับ พอเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วก็ แป้งครับ ใช้เป็นแป้งเค้กนะครับ ก็ยีผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ เนี่ยครับ พอเข้ากันดีอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำมาปั้นเป็นก้อนเลยนะครับ แล้วก็ วางพักบนกระดาษไขก่อนครับ เสร็จแล้วก็ทับด้วยกระดาษไขอีกชั้นหนึ่งครับ กดให้เป็นแผ่นกลมๆแบนๆนะครับ ความหนาสักประมาณสามมิลนะครับ นี่เราไว้ทำเป็นหน้าคุกกี้สำหรับชูครีมนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ให้เนยตัวนี้ครับเซตตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของไส้คัสตาร์ดชานมไต้หวันกันนะครับ ก็ นี่เลยครับ บอนกาแฟชานมสไตล์ไต้หวันครับ แล้วก็ ตวงใส่ภาชนะได้เลยครับ แล้วก็ผงคัสตาร์ดครับ น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันดีก่อนนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดที่ผมจะชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการทำตามก็เข้าไปดูในรายละเอียดของคลิปได้เลยครับ แล้วก็ ไข่แดงครับ อันนี้แยกเอาเฉพาะไข่แดงไว้นะครับ ใส่รวมกันได้เลย ไข่ขาวนี่เราไม่ต้องทิ้งนะครับนำไปทำเป็นไข่เจียวไข่ดาวหรือว่าจะทำขนมก็พวกสังขยาหรือว่ามาการองก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันดีครับ เติมนมสดลงไปเล็กน้อยนะครับ เติมกากแค่ให้พอคนส่วนผสมละลายเข้ากันดีได้ครับ นี่เลยครับก็จะได้หน้าตาอย่างนี้อันนี้ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ นมที่เหลือครับ ใส่ในหม้อได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เรานำนมสดเนี่ยครับมาตั้งไฟให้ร้อนเลยนะครับ เราตั้งแค่ให้ร้อนจัดแต่ว่าไม่ต้องรอให้เดือดนะครับ นี่ครับพอส่วนผสมของนมร้อนขึ้นมาแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วปิดเตาก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็นำกลับมาเทลงไปในส่วนผสมที่เราผสมไว้ตอนแรกนะครับนี่จะเป็นเทคนิคทำให้ ไข่ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับไม่จับตัวเป็นลิ่มนะใส่ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆได้เลยครับ อืม กลิ่นของชานมไต้หวันนี่หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับพอใส่นมร้อนๆลงไปแล้ว คนให้เข้ากันดีก่อนเลยนะครับ พอเข้ากันดีได้ที่แล้วครับก็ นำกลับมาเทใส่หม้อได้เลยครับเดี๋ยวเราต้องนำส่วนผสมนี้ไปต้มให้สุกนะครับ เสร็จแล้วก็นำกลับมาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งครับเปิดเตาเลยนะ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับแล้วก็คอยหมั่นคนส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยครับ นี้คนเพื่อให้ตัวแป้งคัสตาร์ดแล้วก็ไข่สุกขึ้นมานะครับ ส่วนผสมก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมานะ เนี่ยครับพอส่วนผสมร้อนจนสุกขึ้นมาครับก็จะข้นหนืดขึ้นมาเป็นเหมือนครีมเลยนะครับอันนี้เราคนเร็วๆให้ตัวแป้งไข่มันจะเป็นครีมเนียนๆนะครับ คนต่อสักครู่นะครับเสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับพอเดือดได้ที่ดีแล้ว นี่เลย เราก็จะได้เป็นคัสตาร์ดชานมไต้หวันครับเสร็จแล้วก็ให้เราถ่ายตัวคัสตาร์ดชานมไต้หวันเนี่ยครับใส่ภาชนะอื่นนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปครับ กดกดให้ตัวพลาสติกแนบกับตัว ไส้คัสตาร์ดของเราได้เลยนะครับ ปิดพลาสติกแล้วไว้กันไม่ให้ความชื้นระเหยออกไปนะครับเราก็เลยกดให้มันแนบด้วย เลย เพราะเดี๋ยวเราต้องนำไส้คัสตาร์ดตัวนี้ครับนี่ได้เรียบร้อยแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับแช่จนกระทั่งไส้คัสตาร์ดเย็นสนิทเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของตัวชูครีมกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เนยสดรสจืดครับ ใส่ลงไปในหม้อที่เราจะใช้ต้มได้เลยนะครับ เกลือป่นครับอันนี้ถ้าเกิดใช้เป็นเนยเค็มก็ให้ลดเกลือลงครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับเปิดเตาได้เลย เนี่ยครับพอน้ำเดือดดีแล้วก็เนยละลายดีแล้วนะครับก็ให้เราปิดเตาก่อนเลยนะครับ แล้วก็แป้งสาลีครับใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็คนเร็วๆครับ คนให้แป้งสาลีผสม กับน้ำแล้วก็เนยที่เราเตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดเตาอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ นี่ให้เรา ผัดแป้งไปอีกสักครู่ครับเพื่อให้แป้งร้อนแล้วก็สุกขึ้นมานะครับ รอจนกระทั่งแป้งร่อนไม่ติดหม้อหรือภาชนะครับ นะครับพอเราผัดแป้งต่อมาได้สักแป๊บหนึ่งครับแป้งก็จะสุกดีแล้วนะสังเกตดูนะครับจะร่อนไม่เกาะกับหม้อแล้วนะอันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาก่อนได้เลย แล้วก็ไข่ไก่ครับ ตีเหมือนไข่เจียวเลยนะครับ ตีให้เข้ากันดีเลยนะ นี่นะครับ ตอนนี้แป้งที่เราพักเอาไว้ก็จะคลายความร้อนไปพอสมควรแล้วครับแล้วก็ให้เรานำไข่ที่เราตีผสมเมื่อสักครู่ครับทยอยเทใส่ลงไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราไม่เทลงไปทีเดียวหมดนะครับ เพราะว่าปริมาณของไข่ที่เราใช้นี่ขึ้นอยู่กับความข้นหนืดของแป้งด้วยครับ พอแป้งข้นได้ที่ก็ใช้ได้ครับ นี่ก็คนๆยีๆผสมให้เข้ากันดีครับ นี่ครับพอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีได้ที่แล้วนะครับให้สังเกตความข้นหนืดนะครับให้ประมาณนี้นะ ยกไม้พายขึ้นมาได้ครับส่วนผสมยังมีความข้นติดไม้อยู่ครับนี่จะได้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อย่าให้เหลวเกินไปนะทยอยใส่ไข่ลงไปครับถ้าเกิดข้นเกินไปเราสามารถเติมไข่หรือว่าเติมน้ำเพิ่มได้นะครับเล็กน้อยเสร็จแล้วก็นำมาตักใส่ถุงบีบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดถุงบีบได้เลยครับใครจะใช้วิธีการตัดปากนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นหัวบีบก็ได้นะครับตามความถนัดเลยนะ แล้วก็บีบใส่ถาดที่เรารองด้วยแผ่นรองอบนะครับ บีบให้ขนาดลูกก็เท่ากันนะครับแล้วก็เว้นช่องไฟนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราอบแล้วอ่ะตัวของชูครีมก็จะฟูขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ เสร็จแล้วก็แผ่นหน้าคุกกี้ครับที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะครับนี่จะได้หน้าตานี้เลย นี่ก็ให้เรานำมาวางปิดลงไปบนตัวชูครีมของเรานะครับ ระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับใช้ไฟอยู่ที่สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับไฟบนล่างนะครับ เสียงค่อนข้างดังเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านกำลังมีต่อเติมนะครับก่อสร้างอยู่นะ วางแปะๆลงไปนะครับ ไม่ต้องกดให้แบนลงไปนะครับ วางแค่ให้ติดกันก็พอแล้ว เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ จับเวลาที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ใช้ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสไฟบนล่างนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็อบมาจนครบ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ ก็ให้เราปรับลดไฟลงนะครับ เหลือไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็อบต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ นี่ก็จับเวลาต่ออีก สิบห้า นาทีครับ ระยะเวลาการอบนี่ก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าความร้อนจะไม่เท่ากันนะ ให้สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดชูครีมของเราเปลือกสีเหลืองสวยก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็อบชูครีมมาได้เวลารวมๆประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ มาดูกันเลย นี่เลยครับ ชูครีมก็จะเหลืองสวยใช้ได้แล้วนะครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้ชูครีมที่ฟูสวยครับ แล้วก็เหลืองหอมดีมาก พักให้คลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของไส้ชูครีมกันต่อเลยครับ ก็ไส้ที่เราแช่เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้เย็นสนิทเลยนะครับ แล้วก็ นำมาตีให้เนียนอีกรอบนึงก่อนครับ ใช้เป็นตะกร้อมือคนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องผสมก็ได้เช่นกันนะครับ ตีให้เนียนดีเลยนะ เนี่ยครับ พอตีจนไส้ Custard เนียนได้ที่อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ให้เราพักรอไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็นำวิปปิ้งครีมมาตีให้ขึ้นฟูดีเลยนะครับ อันนี้ก็ตี speed สูงได้เลยนะครับ นี่ครับ พอเราตีวิปปิ้งครีมมาจนขึ้นฟูได้ที่แล้วนะครับ ให้ตั้งยอดอย่างนี้เลยนะ ใช้ได้แล้วครับ ก็ กลิ่นวานิลาครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ ตี speed ต่ำให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วก็ คัสตาร์ดชานมไต้หวันครับ ที่เราตีจนเนียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ตี speed ต่ำครับตะร่อมให้เข้ากันดีนะครับ พอตีเข้ากันแล้วก็สีสันดูน่าทานมากครับ แล้วก็กลิ่นหอมดีมากเลย นี่เลยครับ เข้ากันแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปาดส่วนผสมอีกรอบครับ นี่เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นไส้คัสตาร์ดชานมไต้หวันแล้วครับ หอมๆหวานมันกำลังดีเลยครับ เสร็จแล้วก็นำไส้มาใส่ถุงบีบได้เลยครับ ผมก็จะมีเป็นหัวสำหรับบีบไส้นะครับ ใครไม่มีก็ใช้ตะเกียบเจาะรูแล้วก็เอาถุงแหย่บีบเข้าไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดมีหัวก็สะดวกหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ตัวชูครีมของเราครับ นี่เลย นี่แล้วก็เจาะบีบใส่ไส้ลงไปได้เลยนะครับ บีบไปให้เต็มลูกเลยนะครับ นี่เลยก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชูครีมไส้คัสตาร์ดชานมไต้หวันครับ หน้าตาดูน่ารับประทานมากครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองหั่นชิมกันดูนะครับ ก็นี่นี่ครับ ลองหั่นชิมกันดูนะครับ ชูครีมไส้คัสตาร์ดชานมไต้หวันครับ ชูครีมแบบไส้ตูมมาก น่าทานมาก เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ตัวเปลือกชูครีมมีความบางแล้วก็ฟูกรอบดีครับ ได้หน้าคุกกี้ข้างบนด้วยนะ กรอบๆหอมๆให้เข้ากันดีครับ กับชานมไต้หวันที่เป็นคัสตาร์ดด้านในนะครับ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นหนึ่งเมนูขนมหวานที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ